โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพ่อบ้านสายเขียว วันนี้เราก็จะมาทำการปักเบ็ดให้ทุกคนดูนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอเคครับผมก็มานี่นะครับ ปักเบ็ดนะครับเฮ้ยสายไฟมา จะมาปักเบ็ดให้ทุกคนดูนะครับ ว่าวันนี้ผมจะปักเบ็ดได้หรือเปล่านะครับผมปักเบ็ดปลาช่อนนะครับเอาเดี๋ยวเอาเบ็ดมาโชว์ดิ
ไม่ใช่จะดังไหม ไม่ใช่จะดังไหม
โอเคนะครับ นี่ก็คือเบ็ดของเรานะครับ ผมก็เราก็จะปักประมาณครับ
ดับเบิลออก ดับเบิลออก
8 8 8อะไรวะ
แปด
8คันเขาเรียก8คันเนาะ
ลองวันแรกก่อน
โอเคครับลองครับผมวันแรกไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเฮ้ยหน้าจอเบอร์ว่ะ
ลองดู
ภาษาไทยเรียกคันเบ็ด
โอเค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 ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อะไรภาษาไทยเรียกนะ
ภาษาไทยเรียกคันเบ็ด
โอเค
ภาษาอังกฤษเรียกคันเบ็ด
เฮ้ย
คันเบ็ด
คันอะไรนะ
เบ็ดสื่อ
คันเบ็ดสึ
ใช่
จัดไปไปเฮ้ยไปมืดว่ะโอเคนะครับแล้วก็ลงไปเลยนะครับผมนี่นะครับนี่คือ ไปเดี๋ยวเราค่อยๆลงไป นี่คือคลองนะครับคลองเล็กๆไม่
ลอง
คลองไม่ใหญ่นะครับผม มาดู นี่คือพื้นที่ที่เราจะต้องปักนะครับนู่นนะครับดูนะครับ
ไปประมาณ ทางนี้
ดู
ชายที่แกก็ล่วงน้ำ
ไหน
มีฉันล่วงน้ำ
ฉายอะไร นี่นะครับมาแล้วนี่ตัวปักนะครับผม วันนี้เราก็จะไม่มีไอ้เชฟเต้ยมานะครับเชฟเต้ยมันทำงานอยู่ในกรุงในอะไรวะในพิจิตรนะครับผมมันก็จะไม่มีเวลามาสักเท่าไหร่ ทำไมใครอ๋อคนมาปักเบ็ดนะครับอันนี้คือคนมาปักเบ็ดนะครับผม นี่นะครับ นี่ เอาเธอเจอยังไงเขียดอ่ะ
เอาก็ใส่มาเยอะ
กูจะดูเขียดก่อนเนี่ยอันดับแรกเนี่ยกูจะดูเนี่ยมึงมัวลีลาไหนดูเขียดดิไหนดูเขียด
ดีหัว
ปักเบ็ดก็ต้องมีเขียด
นี่มีกะเพราด้วยไง
ทำไมต้องใส่ใบกะเพราครับ
เอากันตาย
กันตายใช่ไหม
ให้มันกัดตาย
นี่นะครับเขียดครับ เขียดของเรามีไม่เยอะมากมีไม่เยอะ โอเคไปไหนลองเกี่ยวเบ็ดให้ทุกคนดู โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะกำลังจะเกี่ยวนะครับผมเกี่ยวกัน นี่คือการทำมาหากินนะครับผม เราไม่ใช่ทรมานสัตว์นะครับผมบอกไว้ก่อน นี่คือการ
ไฟก็จับไฟ
เฮ้ยทำไมไฟหรี่ยังเอ้า เฮ้ยไฟจะหมดเหรอ โอ้โหต้องใช้ไฟโอ้โหเฮียลำบากเลยสัตว์เฮ้ยโทรศัพท์มึงมีไหมน่ะเปิดไฟโทรศัพท์ดิ
มีเอา
เดี๋ยวเปิดไฟโทรศัพท์ก่อนครับโอเคนะครับเราก็เปิดไฟอันนี้ช่วยนะครับโทรศัพท์ ไหน ไปดูดิ ดูดิสอง วิธีปักนะครับวิธีปัก แล้วก็เอาเขียดอะไว้ในน้ำแค่ครึ่งตัวนะ ปิ่มพอ เนี่ยประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม นี่แหละ โอเคครับเสร็จแล้วครับหนึ่งคัน โอเคนะครับคันนี้คันที่สองนะครับผมคันที่สองครับ ตรงนี้หม่องน้ำก็ยังไม่ค่อยเหมาะนะ
ไอ้วอดประกัดวอดประกัด
ไหนวอร์ดประกาศอ่ะเดี๋ยวถีบวอร์ดประกาศอ่ะ
วอด วอดขี้
บอดขี้เดชิผาย
วอดปั๊มโห นี่
หูเกี่ยวแล้ว เราไม่อยากให้เห็นภาพเสียวๆนะครับผมตอนเกี่ยวเราก็ไม่อยากให้เห็นเยอะ
เดี๋ยวจะติดเหลือง
มันไม่ติดลงติดเหลืองติดแหลงหรอกยังไม่ได้สร้างรายได้กับเขาอะ แต่เราไม่อยากให้เห็นหรอก เพราะว่าเด็กๆดึกๆดูบ้างอะไรบ้างเราก็ไม่อยากให้ดู
ใช่
ไปเราก็เห็นพอแค่ประมาณพอนี่ครับเขียดเรียบร้อยแล้วครับ นี่หนึ่งคันที่สอง ไปต่อไปนี่ครับ
ปลากัด
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศ โหมันมองไม่เห็นอะไรเลยครับผม
ไปทางนู้น
ไปไงต่อ ฮะ
ฝั่งนู้นย่ามเยอะกว่ามันดี
ไงนะ
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเหรอ โอเคนะครับเราก็จะไปหาที่ปักใหม่อีกสัก
อุ้ย
เอ้ยโอเคนะครับเราก็จะไปหาที่ปัก สัก ไม่ไกลจากตรงนี้หรอกครับผมก็คือว่าปักไปแล้ว2 คันก็ ไปหาที่ปักใหม่นะครับผมนี่ครับ เป็นทุ่งนาแถวแถวบ้านผมเองนะครับผม ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับเด็กๆปิดโรงเรียนด้วยอะไรด้วยก็ พาไอ้มันก็เลยพามานี่ครับ
ครับ
ฟินๆนะครับผมบรรยากาศเนี่ยผมจะบอกให้ว่าตอนนี้มันมืดมากนะ
หนาว
หนาวด้วยตอนนี้หน้าหนาวนะ
ไว้เป๊ะ
โหสุดยอดบอกไว้เลยแถวบ้านอากาศ เย็นกำลังสบายก็เนี่ยดูดิ เห็นว่ากล้องอุ้ยกล้องกูก็ชัดมองเห็นอยู่นี่หว่าเนี่ย เห็นไหมนี่ตอนคืนนะมืดตึ๊บนะไม่มีดวงเฮียนะดวงจันทร์นะครับผม
ดวงดาวครับ
ดวงจันทร์
มีคนไหมวะน่ะ
โอ้มีคนเหรอเฮ้ยมีคนว่ะข้างหน้าป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
ไม่เหลือ
ที่ว่าผ่านเราไปเมื่อกี้หรือเปล่า
เออแล้วปักแถวนี้เนี่ยปาล์ม
โอเคไป โอเคนะครับตอนนี้เราคันที่3มาแล้วครับ ไป
ลองดูไฟนี้
ไฟอะไร ขอเอาหัวไป
เฮ้ย
เอาไปดิ
ติดหัวไปปาล์ม
เอาไปเลยอย่างนั้นอ่ะถ้ามันติดใช้ได้ดีอ่ะ
ขอขอบดิ
นี่ มีอะมีหม่องไหม
มาตีคนเดียวอะ
โอเคนะครับตอนนี้คันที่3เราก็ทำการเกี่ยวแล้วนะครับผม
โอ้โหอ้วนตุ๊บ
โฟเฟะโฟเฟะ เรียบร้อยไป เราลง ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเพิ่งปิดคลิปนะครับใครดูคลิปอยู่ก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนะรอติดตามว่าวันนี้ได้หรือเปล่า เราไม่ได้มีการตรงการเตรียมการอะไรนะครับผมอย่างคลิปคนอื่นเขานี่ไม่เอานะครับผมได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ครับ ได้ก็จะลงไม่ได้ก็จะลง ลงให้ดูเนี่ย
โอ้
บรรยากาศ มันมองไม่เห็นบรรยากาศหรอก โอเคไปคันที่3เรียบร้อย นี่คือ โอ้โหไอ้นี่มันหล่อว่ะ แม่
อยู่แล้ว
นี่มือปักมือปัก
โอ้โห
มือฉมัง ทำไมมันเป็นไรยุบเหรอดินยุบเหรอ
ได้ปาล์มปะ เรียบร้อย
โอเคเดี๋ยวเราก็หยุดคลิปไปแค่นี้ก่อนละกันยังไงเดี๋ยวมาดูตอนละละกันนะครับผม
โอ้โหเขียดจริงครับ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหที่ช็อตวัวปะเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวลั่นอีกชิบหายดิ้นอีกกู
เขียด เขียดจริง
เราจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้ครับมาดูนะครับชุดแรก
อยู่นิ่งกิ๊บ
เออเน่าครับ
นิ่งกิ๊บ
เขียดเน่าครับ
เขียดไม่ดิ้นอะ
แถวบ้านหากินยากครับบอกไว้เลย แถวบ้านไม่หากินยากจริงๆนะ
แกลองเขย่าคำนี้ เขียดตายยังอะ
โอ้โหเยอะ
อะไรครับเนี่ยว่าวเลย
อะไรกันวะ
มาถึงก็ว่าวเลย
ว้าวเลยสัตว์เอ้ย
ตายโอ้โห เขียดมันตายอะ
เฮ้ยมึงเอาไฟออกหน่อย ไหนตัวสายข้างๆนี่เออให้เขาดูหน่อย
เขียดมันตายอะพยายามหยุดถอนมันนี่ถอนนี่
เหี้ยเอ้ย
ถอนนี่
ถอดเลยเหรอ
ถอนมาฉันจะไปตรงนู้น เขียดมันตายอะ
อ่ะเขียดตาย ไป ไปงู้น
ไปเปลี่ยนที่
เอามุงมงหน่อย เอามุงมองปากประตูหน่อยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมืดอยู่มืดอยู่ กูแล้วกูไม่มีไฟไอ้เหี้ยอุ้ย กูสายไฟมาก่อนดิ เออชิบหายเมาก็เมา เออ
นี่เฉย
เอา
โอ้โหข้างไฟเขาว่ะ
อะไรอะ
ข้างไฟเขาว่ะ
ใส่อะไร
เดี๋ยวพวกล่อปลา
ไหนใส่ใครไหนดูดิ
ไฟเขาไม่รู้
โอ้โหใส่
ปลาไม่เอา
เฮ้ยปลาโดดต้องแยงหยองแข็ง เป็นไง มองนี้น่าจะ
ว้าวเลยครับ
ว่าวไปหนึ่งว่ะ
เขียดมันตายอ่ะ
เขียดตายเหรอ
แกก็ดูดิมันไม่ดิ้นอ่ะ
กูไว้มึง สูงเปล่ามันสูงหรือเปล่า
ไม่ถึงบอลไปดูก่อน
ไปตรงไหน
ข้างใน
ไปดูข้างในต่อนะครับไป เดี๋ยวพาไปดูต่อ ไปดูคันที่ ไป
ตรงนี้มันอาจจะหมานรับประกันแน่นอนตรงนี้
อ๋อไปดูคันที่ละที่สามไป
สอง
เฮ้ยเราดูสองคันแล้วน่ะ
สมัยที่สองไง
เออโอเค จุดหมายที่สองนะครับไป ไม่รู้ว่าจุดหมายที่สองเราจะเจอหรือเปล่านะครับ
น่าจะรับประกันน่าจะได้
น่าจะได้อะ
รับประกันได้ไหมอ่ะ
โอเคไปดูต่อ
กินนะแล้วมัน
ฮะ
แปลว่ามันกัดแล้วมันโดนเบ็ดแล้วมันหลุดไง ปลามันก็เย็นปาก
อ๋อ
แล้ว
ปลามันกินเบ็ดบ่อยแล้วนะครับโอ้ปลามันกินเบ็ดบ่อยนะครับ มันก็เลย
โดนเบ็ดแล้วมันแยงปากกลัว
มัน เออมันโดนเบ็ดบ่อยแล้วมันก็แขยงปากกลัวนะครับ
ไม่ปลาระแวง
มันก็เลยไม่ค่อยกล้าแดก
นะ
โอเคมาถึงด่านที่สองแล้วนะครับผม มีเครื่องสูบน้ำเขานะครับผม ตอกแตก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 เลย
โอ้
เน่าครับผมเหมือนเดิมครับอืด เขียดอืดครับ
โอ้
ช็อตที่สองเขียดอืดเหมือนกันครับ ไหนซูมเข้าไปดูก่อน แซะแล้วแซะแซะเขียดอืดครับเขียดอืดนะครับ
นี่
ไหน ไหน
นี่
ซูมเข้าไปดูครับเขียดอืดครับ เรียบร้อยครับเขียดอืดครับผม เหมือนเดิมครับไม่ได้ครับไม่ได้แดกครับวันนี้
ลืมตอนเช้าเลย
ไปดูต่อ โอเคนะครับถึงจุดที่3แล้วนะครับผม น่าจะจุดสุดท้ายแล้วนะครับว่าเราจะได้กันไม่ได้ โอ้โหลุ้นครับไป กูไม่อยากมองเลยวะเฮียเอ้ย เป็นไง
เหมือนเห็น
อุ้ย เป็นไงเป็นไง
อยู่
อยู่อะไร
เหมือนเดิมเป๊ะ
โอ้โหเหมือนเดิมเป๊ะครับ โอ้โห โอ้ย ไอ้เหี้ย กูลื่นไอ้เหี้ยเอ้ย ไหน
อยู่เหมือนเดิมเนี่ย
อะไรโอ้โห ยังลอยอุป่องอุป่องเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตอนเช้านะครับผมเราจะมาละกันตั้งแต่เช้าเลย ก็ เราก็จะพักนอนพักผ่อนก่อน ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อนะครับผมโอเคก็คือว่าตอนรอบดึกไม่ได้เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้าได้ไม่ได้ โอเคครับผม โอเคครับตอนนี้ก็เช้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปละไปดูได้ไม่ได้ จะปิดคลิปละ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงแล้วไปดูสิเนี่ยบรรยากาศตอนคืนเนี่ยเมื่อคืนนี้เรามาตรงนี้กันเนี่ย เมื่อคืนก็มองไม่เห็นห่าอะไรเลย
เหมือนเดิมเป๊ะ
โอ้โหไม่มีอะไรผิดปกติครับ เหมือนเดิมเป๊ะครับ2คันครับ ไม่ได้แดกหากินยากที่หมายปักเก็ตเนี่ยเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนนะ เดินไปนะแล้วเดินกลับดี ได้แล้ว เดินไปแล้วเดินกลับนี่ได้กินละ ปลา ทำอะไรอ่ะ มึงกูก็แท้ อดแดกอดแดก จุดแรกอดแดกแล้วครับ ตอนนี้ก็เช้าเบื่อขี้เกียจที่มาเลย ขี้เกียจตื่นเช้า ไปดูดิ เฮียมันไม่แดกเลยไอ้สัสเด้ย ทำไงดีวะ
ไม่ถึงไม่ตายด้วย
เออเขียดก็ยังไม่ตายนี่หว่า ไหนดูดิเขียดตายยัง ไม่ตายอ่ะ เออ
ตายแล้ว
เย้ย ไอ้เหี้ยมัน ดูดิดูคลองเลย นี่ไงคลองนี่ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่3แล้วนะครับ เอ้ยจุดที่2แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่2แล้วนะครับ แฮวแดกเหมือนเดิมครับ
เบ็ดเขียดหาย
เฮ้ย เฮีย เบ็ดเขียดหายสัตว์เอ้ย มันยังไงเนี่ย
มีรอยกัดด้วย
ไหน โอ้โห เอาละฮะ ดูกันนะครับ อู้หัวทิ่ม นี่ครับ มีรอยกัดนะครับ เขียดโดนกัดครับผมนี่ โอ้โห ชิบหายเอ้ย แล้วมันไม่แดกมันวะ มันไม่แดกกันไปทั้งตัว เหลือตัวมันน้อย
เขียดตัวใหญ่ ไม่รู้เขียดตัวใหญ่หรือปลาตัวเล็กก็ไม่รู้
เขียดตัวใหญ่หรือปลาตัวเล็ก เอ้ย ทำไงวะเนี่ย
ไปดูอันนู้นกัน
ฮะ
อันนู้น
ไปดูดิ เฮียเฮียเอ้ย อันนั้นหายไปเลยเนาะ ตัวนั้นหายไปเลยครับ เบ็ด เขียดหายไปเลยครับผม นี่ครับ เขียดหายไปเลยนะ เขียดหายมันไม่กินเบ็ดวะ
กัดไม่โดน
ฮะ
กัดไม่โดน
กัดไม่โดน โอ้โหเฮียสองคันเลยเนี่ย ตรงไออีคันตรงนี้นี่ กัดไปครึ่งตัวครับ อันนั้นในตัวหายเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในอีกที เดี๋ยวไปดูข้างในอีกที มา เดี๋ยวไปดูข้างในนู้นเนี่ย อีกที่หนึ่ง
มีโอกาสครับพี่
เนี่ยวิวบรรยากาศทุ่งนานะ เนี่ย เป็นไง ฟินปะ บรรยากาศทุ่งนาล้วนๆ โอเคไป ฝั่งนู้นก็ทุ่งนานะครับ
หมอก
โอ้โห ไปดูครับที่สุดท้ายครับที่ที่3ครับ เราปักไว้ทั้งหมด8คันนะครับ สรุปแล้วดูแล้วว่าจะไม่ได้เลยนะ เสียใจเลย ถ้าที่สุดท้ายไม่ได้เสียใจเลยนะ โอเคครับถึงที่สุดท้ายแล้ว ดูดิ เป็นไง เป็นไง เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยได้ ไอ้เหี้ยได้เรื่องแล้ว
นี่
โอ้ยเรียบร้อยครับผม
อย่าเพิ่งนี่มันอย่าเพิ่งพยายามดูนี่
กูบอก
โอ้เครียดอ่ะ
โอ้ โหได้แล้วครับ1ตัวใจเย็นไปดูอันนี้เลยครับไปดูนี่เลยครับ
โอ้อันนี้นะ
โอ้อันนี้เน่าอันนี้เน่า อันนี้เน่านะครับอันนี้เน่า นี่ครับเรียบร้อยเน่าครับอันนี้ ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับ
ร้อยกัด
ได้ตัวนี่ครับนี่ครับเราดูรอยปลากัดนะไหน นี่เห็นไหม ขาดเลยฮะ ปลามันกินนะฮะกัดนะครับมีนะครับปลาเฮ้ย ไอ้เหี้ยนึกว่าคันไป เอาขึ้นก่อนเฮ้ยไอ้ปาล์ม ไอ้ปาล์มอะไรนี่ขึ้นก่อน ใจเสียวะ โอ้โห ไปเดี๋ยวโอ้โห นี่ใหญ่นี่ดึงใหญ่เลยดึงใหญ่เลยยุบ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 เลยนะครับ ดึงยุบเลยมาแล้วครับอุ้ย ไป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 ขึ้นไปขึ้นไป นี่นะครับไอช่อนนะครับ นี่นะครับไอช่อนมาแล้วเป็นไงครับผมหมานบ่อหมานบ่อ เป็นไงหมานบ่อหมานบ่อโธ่ นี่เป็นไงตัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับตัว ดูดิ ตัวเล็กๆครับไม่ใหญ่ครับ ก็ สรุปครับ ได้นะครับเฮ้ยมีได้อีกเปล่า อยู่ชั้นนู้นเนี่ย โอ้โหมีแต่รอยกัดนะครับผมปลามีนะครับ แต่แบบ เฮ้ยเราต้องเกี่ยวตัวน้อยเนาะ โอ้โห เดี๋ยว โอเคนะครับสรุปแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับผมไม่เสียใจแล้วครับได้หนึ่งตัวครับโหดีใจครับ ถ่ายคลิปมันก็ต้องให้ได้ปลาเนี่ยถ่ายคลิปปักเบ็ดก็ต้องได้ปลาเนี่ย โธ่ เนี่ย ถ่ายคลิปปักเบ็ดก็ต้องได้ปลาเนี่ยโอ้โห
บุยไม่เอามา
โอเคครับก็ สรุปแล้วครับเราได้ปลานะครับผมแต่ได้ตัวเดียวนะครับ ก็ไม่อันนี้ละไม่ผิดหวังแล้วครับผมคลิปนี้ก็ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมมองเฮียแล้วไม่เห็นเลยว่า แดดส่องตาโอเคครับตอนนี้ปลดนี่อยู่
โอ้โห
โอเคครับ ปลดอันนี้ นี่มาแล้ว ไม่ใหญ่ครับแต่ภูมิใจครับผม มาโอเค